ตู้กาชาเตรียมฉลองครบรอบ 1,000 ตอนในอนิเมะนะผมมันใช้คำว่าเตรียมฉลองนะฮะถ้างั้นเนี่ยแสดงว่าเกม One Piece Bounty Rush เนี่ยต้องฉลองไปด้วยกับอาการครบ 1,000 ตอนในอนิเมะแน่นอนเลยครับผมก็วันที่ 21 นี้นะฮะอนิเมะ One Piece เนี่ยก็จะครบ 1,000 ตอนแล้วนะครับผมเป็นการน่าจะเป็นการฉลองที่ยิ่งใหญ่น่าดูเลยนะผมก็อาจจะแจกเพชรสัก 50 เพชรอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะผมหรือว่าจะแค่ 5 เพชรก็ต้องรอลุ้นกันนะผมหรือว่าจะมีอะไรพิเศษกว่านั้นนะผมอาจจะเป็นตัวละครที่แบบพิเศษมากๆมาให้สุ่มกันนะแต่ว่าผมว่าน่าจะไม่ถึงขนาดนั้นนะผมแต่ว่าถ้ามาเป็นตัวละครที่มาเซอร์ไพรส์นี่อาจจะมาเป็นแบบพวกยามาโตะก็เป็นไปได้นะผมหรือว่าเป็นตัวละครพิเศษอะไรสักอย่างนะฮะฉลองครบ 1,000 ตอนนะผมหรือไม่ก็ไม่มีอะไรเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะผมซึ่งก็ต้องรอลุ้นกันนะว่ามันจะแจกเพชรสักกี่เพชรกันนะผมหรือว่าจะมีกิจกรรมอะไรให้แบบร่วมสนุกกันนะผมแล้วก็หรือไม่ก็อาจจะมีโบ challenge อะไรสักอย่างมาให้เล่นก็เป็นไปได้นะแต่อย่างน้อยขอให้แจกเพชรเยอะๆนั่นเองนะผมแค่นี้ก็พอแล้วนะผมไม่ต้องมีตัวละครพิเศษอะไรมาก็ได้นะรอแค่แบบ EX ครบรอบ3ปีก็พอนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะฮะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ